คือเพื่อนสมาชิกทั้ง1ิบจะไม่ทําสงครามต่อก,กันเมื่อมีปัญหาเราจะใช้การเจรจาทางการทูตเข้าจัดการถัดมาก็คือการเคารพหลักสิทธิเสรีภาพและอธิปไตยของแต่ละประเทศและที่สําคัญที่สุดคือการร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนที่สําคัญที่สุดคือความเป็นกลางครับ อาเซียนมีจุดยืนที่ชัดเจนเราไม่โอนเอียงไปอยู่ข้างองค์กรใดๆเราอยู่ข้างความถูกต้องสันติสุขและความเจริญเติบโตอาเซียนใช้ในโยบายนี้ในการดําเนินงานมากกว่า40ปีจนในที่สุดเราก็เป็นที่ยอมรับของประชาคมโลกอย่างมากและอยู่ในระหว่างสร้างประชาคมอาเซียนอีกทั้งยังได้มีการยกร่างกฎบัตรอาเซียนจัดทําขึ้นเพื่อรองรับการเป็นประชาคมอาเซียนภายในปีพุทธศักราช2558ตามที่ผู้นําอาเซียนได้ตกลงไว้โดยต้องการให้อาเซียนเป็นองค์กรระหว่างรัฐ ที่มีประสิทธิภาพมีสถานะทางกฎหมายเป็นนิติบุคคลและมีประชาชนเป็นศูนย์กลางกฎบัตรอาเซียนคือเป็นกฎที่ร่างขึ้นเพื่อให้ประเทศสมาชิกทั้ง10นําไปปฏิบัติตรงกันมีความเข้าใจเหมือนกันและมีเป้าหมายเดียวกันครับแล้วทําให้เกิดอะไรขึ้นนะ่ะย้ําอีกครั้งนะครับ 1. กฎบัตรอาเซียนทําให้อาเซียนมีสถานะนิติบุคคล 2. ทําให้องค์กรปฏิบัติงานตามกฎเกณฑ์และมีประสิทธิภาพมากขึ้น 3. าํทให้เป็นองค์กรเพื่อประชาชนมีการปรับโครงสร้างใหม่ต่อไปจะมีการประชุมซัมมิตปีละสองครั้งเพื่อให้มีการประสานงานที่ดีขึ้นมีการประชุมคณะรัฐมนตรีประสานงานของสมาค,คม 3. เสาหลักคือ 1. ด้านการเมืองและความมั่นคง 2. ด้านเศรษฐกิจ 3. ด้านสังคมและวัฒนธรรมมอตโต้หรือคำขวัญของอาเซียนก็คือ One Vision One Identity One Community ซึ่งแปลว่าวิสัยทัศน์ร่วมกัน อาตลกร่วมกันและประชาคมเดียวกัน,ดกนโดยกำหนดให้วันที่8สิงหาคมคือวันอาเซียนให้มีเพลงอาเซียนและมีการส่งเสริมให้ใช้เพลงอาเซียนในกิจกรรมต่างๆอ๋อฉันพอใจเข้าใจแล้วล่ละนี่ทุกคนเพื่อเป็นการขอบคุณที่ให้การต้อนรับฉันอย่างอบอุ่นนะฉันเองก็มีของที่จะให้พวกเธอเหมือนกันเพื่อตอบแทนที่พวกเธอคอยช่วยเหลือฉัน สงสัยไม่ว่ามันคืออะไรห<า>ตลอดเวลาที่ฉันอาศัยอยู่ในหมู่บ้านอาเซียนกับพวกเธอเนี่ยพวกเธอดีต่อฉันมากๆ นี่คือของขวัญสำหรับการมีน้ำใจของพวกเธอโทรทัศน์เนี่ยนะพวกเรามีแล้วเราไม่เอาอ่ะแม่พูดเสียเลยนี่ไม่ใช่โทรทัศน์นะครับนี่คือเครื่องข้ามเวลาเครื่องข้ามเวลาถูกต้องนะครับเพียงแค่ป้อนวันเดือนปีตรงนี้ภาพของช่วงเวลานั้นก็จะปรากฏให้เห็นที่หน้าจอแต่จะดูได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแล,สสแล้วสงสัยเละสิ เพราะฉันชอบหมู่บ้านอาเซียนของพวกเธออาเซียนมีไว้เพื่อพัฒนาประเทศสมาชิกให้ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันและมีอีกหลายอย่างที่ฉันได้รู้จากพวกเธอพวกเธอไม่อยากรู้หรือว่าสิ่งที่อาเซียนได้ทําทั้งหมดนี้จะทําให้อนาคตของภูมิภาคอาเซียนเป็นยังไง อยากรู้สิครับยิ่งในอนาคตอันใกล้นี้อาเซียนอยู่ในระหว่างสร้างประชาคมอาเซียนโดยมีนโยบายสามเสาเป็นตัวตั้งเสาแรกคือความร่วมมือการด้านการเมืองและความมั่นคงเพื่อให้อยู่อย่างมีความสุขเสาที่สองคือด้านเศรษฐกิจเพื่อความอยู่ดีกินดี และเสาที่3คือด้านสังคมและวัฒนธรรมเพื่อดูแลสุขภาพให้มีสวัสดิการที่ดีสังคมที่ดีและสุขภาพที่ดีนั้นยิ่งทําให้ผมอยากเห็นจริงๆเลยว่าประชาคมอาเซียนในเวลานั้นจะหน้าตาเป็นยังไงถ้าอย่างนั้งงนก็ตั้งเวลาสิแล้วเธอจะได้เห็นอนาคตของอาเซียน 31ธันวาคมพุทธศักราช5 5 8 8งั้นเหรอครับหมู่บ้านอาเซียนจะสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช5 5 8พพวกเราลงความเห็นกันแล้วว่าอยากเห็นอนาคตของอาเซียนในตอนนั้นที่สุดครับคุณบลูตกลงงั้นก็ไปกันเลยล<ะ>อาเซียนถูกจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช5 5 1 0ปัจจุบัน มีประเทศสมาชิกทั้งหมด10ประเทศประกอบด้วยอินโดนีเซียสิงคโปร์ไทยฟิลิปปินส์มาเลเซียบรูไนายเวียดนามลาวพามา่าและกัมพูชาตราสัญลักษณ์ของอาเซียนเป็นการนำสีประจำธงชาติของประเทศสมาชิกทั้ง10มาใช้โดยเครื่องหมายตรงกลางคือรวงข้าว10รวงที่มัดติดกันตลอดระยะเวลากว่า40ปีที่อาเซียนถูกก่อตั้งขึ้นอาเซียนมีความร่วมมือในทุกๆด้าน ในปีพุทธศักราช2550จึงได้มีการยกร่างกฎบัตรอาเซียนขึ้นเพื่อเป็นดังธรรมนูญหรือกฎเกณฑ์ให้กับประเทศสมาชิกได้มีกรอบและโครงสร้างขององค์กรเพื่อดําเนินการอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นการดําเนินงานที่มุ่งประโยชน์ต่อประชาชนเป็นหลักทําให้เกิดความเจริญในภูมิภาคประชาชนได้รับสิทธิพื้นฐานอย่างเท่าเทียมกันส่งเสริมประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นขจัดความยากจนส่งเสริมมาตรฐานความปลอดภัยทางอาหารและพัฒนาความร่วมมือด้านต่างๆ ทางวิชาการศิลปะวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวนั่นนำมาสู่การสื่อสารอันฉับไวการคมนาคมที่สะดวกแรงงานไปมาหาสู่อย่างสะดวกและได้รับความดูแลอย่างเป็นธรรมสตรีมีสิทธิทางสังคมและการเมืองดูแลสภาพแวดล้อมในภูมิภาคร่วมกันอีกทัางยังมีศูนย์บรรเทาพิบัติภยัยตั้งอยู่ทุกจุดในภูมิภาค เพราะอาเซียนแสดงถึงจุดยืนถึงความเป็นปึกแผ่นอย่างชัดเจนไม่สนับสนุนความขัดแยง้งหรือการใช้กําลังทางทหารและประกาศอย่างชัดเจนว่าภูมิภาคอาเซียนเป็นเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์และเป็นเขตแห่งความสงบและมั่นคงประชาคขมโลกให้การยอมรับอาเซียนและสนับสนุนจุดยืนในการประชุมครั้งสําคัญสําคัญ,คญหลังจากกฎบตัตรอาเซียนได้ถูกยกร่างและนํามาใช้ปฏิบัติแล้วหมู่บ้านอาเซียนจะเป็นหมู่บ้านที่มีกฎกติกาที่ชัดเจนมากขึ้น ทุกบ้านมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎกติกาโดยมีเลขาธิการอาเซียนคอยติดตามดูแลและผลักดันให้ความร่วมมือต่างๆมีความคืบหน้าและหมู่บ้านอาเซียนก็จะมีสถานะนิติบุคคลสามารถส่งผู้แทนในนามของหมู่บ้านซึ่งได้แก่เลขาธิการอาเซียนไปเจรจาทำความตกลงแทนประชาชนในหมู่บ้านได้ความร่วมมือในหมู่บ้านอาเซียนแบ่งเป็น3าเสาหลักกล่าวคือด้านการเมืองและความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจด้านสังคมและวัฒนธรรมความร่วมมือในหมู่บ้านอาเซียนจึงมีความเจริญก้าวหน้าในทุกด้านและมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟนมากขึ้นทั้งหมดที่กล่าวไปนั้นส่งผลให้อนาคตของอาเซียนเป็นดังนี้ทื่นใจจั 2,558เหรอฉันแทบจะอดใจรอให้วันนั้นมาถึงไม่ไหวแล้วสิ่งที่อาเซียนทำเนี่ยพูดได้ว่าเพื่อประชาชนจริงๆนะแบบนี้พวกเราเหล่าสมาชิกทั้งสิยิ่งต้องตั้งใจทำงานให้มากขึ้นกว่าเกา่าขอบคุณคุณบลูมากนะคะนี่ฉันเป็นของขวัญชิ้นพิเศษจริงๆเลยค่ะฉันก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างด้วยนะเอาละฉันต้องไปแล้วล่ะโชคดีนะคะคุณบลูอย่าลืมนะคะว่าอาเซียนใกล้ตัวกว่าที่คิดคะ่ะ แล้วอย่าลืมมาเยี่ยมพวกเราอีกนะคะครับบลูขอสัญญากับจักรวาลเลยบ้านไทยจัดตั้งสมาคมอาเซียนไทยแล้วมีเด็กๆเ,เข้าเป็นสมาชิกเต็มไปหมดคุณบลูจะเข้าเป็นสมาชิกด้วยก็ได้นะครับโชคดีนะทุกคนลาก่อนนะสมาชิกทั้ง10ของหมู่บ้านอาเซียนโชคดีนะบลู 哈哈哈！哈哦，拜拜！